มีเรื่องอื่นอีกไหมที่เกี่ยวกับเงินปากผีอันเนี้ย
คือวันนั้นไปทริปทำบุญที่ใต้ น้องคนนี้ก็ถามขึ้นมาว่าเงินปากผีนี่เป็นยังไงอ่ะขณะนั้นทุกคนก็แบบนั่งสนุกสนานเฮฮาอยู่ทุกคนก็ฮะคือคุณพ่อน้องอ่ะให้ให้เงินเนี้ยมาแล้วบอกว่าให้เอาไปเก็บไว้เพราะหลังจากที่คุณพ่อให้น้องมาคุณพ่อประสบอุบัติเหตุ
ชีเปิดชีเห็นชีเล่าค่ะ เย้ อุ้ยวันนี้มีเอฟเฟกต์
<laughs>
<laughs> โอเค วันนี้นะคะ จากที่เราเล่ากันไปแล้วสามเทป เรื่องราวมากมายเกิดขึ้น วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องใหม่กันอีกแล้ว <laughs> มีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีก
มีเรื่องตลอด
ก็คือเรื่องเงินปากผีค่ะวันนี้ เงินปากผีมันคือเหรียญที่เขาเอาไว้ใส่ในแบบในศพใช่ไหม เท่าเท่าที่แอมรู้เนาะ ทำไมเขาถึงเรียกเงินปากผีคะ
คือในโบราณเขาเชื่อว่ามันเป็นเงินที่จะทำให้ผู้ตายติดตัวไว้ไปยังโลกหน้า
ไปใช้
ไปใช้ไปอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่จริงๆในในพุทธศาสนาเนี่ยเอ่อถ้าเราเห็นแล้วอะหลังจากนั้นอะเราจะเห็นว่าต่อให้เอาเงินติดตัวเขาไปเผาเสร็จแล้วมันก็อยู่ตรงนั้นแหละมันไม่ได้ไปไหน
อืม อืม อืม
มันให้ให้ได้เรียนรู้ว่าสิ่งเนี้ยมันเอาติดตัวไปไหนไม่ได้เลย
อืม
มันคือสัจธรรมตายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้
เป็นแค่เรื่องความเชื่อแหละ
ใช่แต่ว่าในในเชิงของความเชื่อความที่จะทำให้คนที่ยังอยู่สบายใจ
อืม สบายใจ
เมื่อก่อนเขาจะมีการมีการเอาเงินเงินปากผีเนี่ยมาทำเป็นวัตถุมงคลแต่ในทางสายสายคุณไสยเนี่ยเงินปากผีที่จะเอามาทำเป็นวัตถุนี้ได้จะต้องเป็นเงินปากผีจากผีตายโหงเท่านั้นเขาเชื่อว่าวิญญาณเฮี้ยน
อืม
เหรียญนั้นมันผ่านวิญญาณความตายที่เฮี้ยนที่โหงมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็มันจะมีพิธีกรรมที่เขาเรียกว่าจะเรียกวิญญาณจะอะไรมาคือสุดท้ายแล้วอ่ะคนเขาก็เชื่อว่าสิ่งเนี้ยให้โชค
อืม
เออ
ทั้งๆที่มันก็ไม่ได้มาจากที่ที่มันดีอ่ะ
อืมแต่มันก็เป็นความเชื่อที่แบบวิญญาณเฮี้ยนวิญญาณแรงมาคอยปกป้องคอยคุ้มครองคอยให้โชคซึ่งความเชื่อเนี้ยทางโบราณเนี่ยก็นานาจิตตังเนาะเออแต่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นได้ได้จริงหรอก
อืม เออ และไอ้พิธีกรรมที่บอกอะ คือจริงๆแล้วอะ เวลาเราเอาศพไร้ญาติมาทำพิธี เราก็ต้องมีพิธีกรรมปกติบ้าง เช่นแบบไปเผาไปฝัง แต่ส่วนใหญ่เขาจะไปฝังหรือเปล่า แล้วไอ้ ไอ้เงินปากผีเนี่ย ที่มาที่ไปคือเราเขาไปขุดเอาออกมาหรือว่ายังไงอะคะ
ถ้าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมีจะมีสองลักษณะคือคือเผาแล้วแล้วก็ไปเก็บเหรียญนั้นมา
อ่ะ
กับที่มีสัปเหร่อควักออกมาตั้งแต่ก่อนเผาเลย
คุณพี่สัปเหร่อเขาคงเคยชินกับการอยู่กับ
ใช่แล้วเขาก็เชื่อเพราะว่าก็เจอเคสน้องคนหนึ่ง
อืม
ที่เขาก็จะไปช่วยงานวัดซีกับสัปเหร่อเออสัปเหร่อก็ควักออกมาแล้วก็บอกน้องว่าเอาไหม
เหมือนเป็นเรื่องปกติของเขาเลยเนาะ ก็คือแบบ อืม
อืมแต่จริงๆแล้วของพวกเนี้ยถ้าถ้ามันจะให้ได้
เหมือนได้
ได้ไอ้ตามที่ความเชื่อเขาจริงๆนะว่าเงินปากผีเป็นของขลังอ่ะมันจะต้องผ่านพิธี
อืม
มันจะมีพิธีกรรมทางความเชื่อทางศาสนาผีที่มันจะต้องมีการเซ่นมีการสวดมีการว่าคาถาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่แค่ว่าควักออกมาเนี่ยเงินปากผีของขลัง
อา
เออ
แล้วคือคนที่เขารับทำไอ้เรื่องเนี้ย คือเขาก็ตั้งใจเป็นหมอรับทำอะไรแบบนี้เลยเหรอ?
ใช่ซึ่งซึ่งปัจจุบันนี้มันมันหายากแล้วที่มันจะมีอะไรที่ได้ระดับนั้นเพราะว่า เออเขาเรียกว่าสิ่งเร้าปัจจัยของการใช้ชีวิตของคนสมัยนี้กับสมัยก่อนมันไม่เหมือนกัน เมื่อก่อนมันไม่มีอะไรที่แบบ
อือ ๆ
ที่จะทำให้เราแบบหลุดไปทางนู้นทางนี้ เดี๋ยวนี้สิ่งเร้ามันเยอะอะโลกโซเชียลโทรศัพท์ข่าวสารอะไรนู่นนี่นั่นเมื่อก่อนเวลาใครจะทำอะไรเขาถึงบอกว่า คนสมัยก่อนกับคนสมัยเนี้ยหาความขลังหาคนจริงคนแท้ในศาสตร์วิชาอะไรอย่างเงี้ยมันยากขึ้นเพราะสิ่งเร้ามันมากขึ้นแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มี
อืม
เชื่อว่ายังมีแต่แค่มันก็น้อยลง
อืม
ส่วนไอ้เรื่องเงินปากผีเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ ที่เจอมากับตัว คือวันนั้นไปทริปทำบุญที่ใต้ อืมแล้วก็นั่งคุยกันเนี่ยแหละนั่งคุยกันแบบเหมือนทำบุญเสร็จแล้วก็มานั่งกินข้าวนั่งอะไรกันไอ้น้องคนนี้ก็ถามขึ้นมาว่าพี่เป็นเอกถามหน่อยสิ เงินปากผีนี่เป็นยังไงอ่ะ
อาเป็นความสงสัยเหมือนกัน
แล้วในขณะที่ ขณะนั้นทุกคนก็แบบนั่งสนุกสนานเฮฮาอยู่ทุกคนก็ฮะ ก็เลยหันไปถามว่าเงินปากผีจริงๆหรืออะไรบอกจริงๆพี่ คือคุณพ่อน้องอ่ะให้ให้เงินเนี้ยมาแล้วบอกว่าให้เอาไปเก็บไว้เพราะว่าเงินอันเนี้ยเป็นของญาติเขาเอง เป็นของคน
ญาติพ่อ
ที่เสียไปแล้ว
อืม
เออแล้วก็เก็บไว้เขาเชื่อว่าเป็นเอาไว้คุ้มครอง
คนในครอบครัว อืม อืม
แล้วพอเขายิ่งเชื่อเข้าไปใหญ่เพราะหลังจากที่คุณพ่อให้น้องมาคุณพ่อประสบอุบัติเหตุ
อ๋อ มันก็เลยกลายเป็นว่า ฝังใจเลยว่า พอพ่อให้เหรียญเรามาปุ๊บ
ใช่
พ่อเกิดอุบัติเหตุเลย
แต่
อืม
เอกบอกกับเขาไปว่า มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เพราะเหรียญเพราะเราก็เคยเจอพ่อเขา
อืม
เราเคยเห็นเขา เราบอกว่าตัวเขาเองก็มีวิบากกรรมของเขา แค่ทุกสิ่งทุกอย่างมันมาในแบบ
หมายถึงว่าอือ พอดีอะ
พอดีเป๊ะ
อืม
แล้วมันให้มาอ้าวเกิดอุบัติเหตุพอดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเหรียญเหรียญเดียวอ่ะ เอออย่าไป ยึดติดกับมันมากอืมแต่ว่าถ้าเอาไว้เป็นความสบายใจอยากจะพกไว้ของญาติผู้ใหญ่ของอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ เออแต่ไม่อยากให้ไปยึดว่าเพราะสิ่งนี้ทำให้เกิดแบบนั้นแบบนี้ สุดท้ายแล้วผีก็คือผีวิญญาณก็คือวิญญาณถ้าเขามีคุณ ให้คุณจริงๆ คนเราคงไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด
อืม มีเรื่องอื่นอีกไหม ที่เกี่ยวกับเงินปากผีอันเนี้ย?
มีมีแต่ว่าอันเนี้ยไม่ใช่เงินปากผีแต่เอกอะจำไม่ได้แล้วว่าตอนนั้นน่ะมันเป็นวัตถุชนิดใดคือตอนนั้นน่ะเป็นเคสดูดวงแล้วก็ถามกับเขาว่า มีอะไรที่เก็บอยู่ในกระเป๋าตังค์คือภาพที่เห็นตอนนั้นน่ะมันเป็นคล้ายๆกับผงธูป เออแล้วถามว่าเก็บอะไรไว้ เขาก็บอกว่าก็มีแค่ผ้ายันมีนู่นนี่นั่นแล้วก็สิ่งเนี้ยที่เป็นจำไม่ได้ว่าเป็นของคุณพ่อหรือว่าญาติฝั่งไหนของเขาที่เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งคือตอนที่เอามาเก็บไว้เนี่ยตอนนั้นก็คือเป็นจากหลังที่ เอ่อเผาเสร็จแล้วแล้วก็เอามาเก็บใส่ซองแล้วก็เอามาเก็บไว้ในกระเป๋า แต่เขาไม่ได้เก็บขี้เถ้านะแต่จำไม่ได้ว่าเก็บอะไรแต่มัน มันเป็นมันเป็นของที่อยู่ในช่วงเวลาที่ เผาเสร็จแล้วแล้วเอามาเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วเขาก็เก็บไว้ในกระเป๋าตังค์ อืมเราก็บอกว่าเออให้เอาออกไปแต่ว่าถ้าอยากจะเอาไว้เป็นที่พึ่งทางใจอะไรอย่างเงี้ยไปฝากไว้ที่หิ้งพระก็ได้ว่าสิ่งเนี้ยเป็นของคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเป็นญาติผู้ใหญ่ เออแล้วเวลาเราสวดมนต์เราไปสวดตรงนั้นมันก็ยังให้คุณมากกว่า
อืม อืม
ถ้าอยากจะเป็นการระลึกนึกถึงนะไม่ต้องเอามาพกไว้ในกระเป๋าตังค์
เงินปากผีพอพูดถึงว่า เขาเป็นผีตายโหงหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
มี เคสที่ให้คุณบ้างไหม
ไม่เคยเจอ แต่มันก็เป็นความเชื่อของคนพอเวลาเกิดโชคดีขึ้นมาเขาบอกนี่ไงเพราะเงินเนี้ย เพราะเงินจากปากผีเนี่ยแหละมันเฮี้ยนดีนัก แต่สุดท้ายแล้วมันมันเป็นการแบบยึดติดกันไปยึดติดกันมาคนตายไปแล้วแทนที่จะได้ไปสู่ภพภูมิอื่นไปเกิดไปชดใช้ไปอะไรก็ถูกรั้งเอาไว้ถูกเอามาแบบมาอยู่กันนี้นะมาช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยนั่นนะไม่จบไม่สิ้นเราเรามองโลกแห่งความเป็นจริงวัฏจักรวงจรชีวิตมันเวียนว่ายตายเกิดเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างเงี้ย
อืม
มันไม่มีมันไม่มีหรอกใครที่จะต้องตายไปแล้วเราจะต้องมาเป็นผีรับใช้ใครอะแต่มันเกิดขึ้นจากกิเลสของมนุษย์เนี่ยแหละที่อยากจะเอานู่นเอานี่อยากจะได้มากไปหวังพึ่งทางนี้ทางอะไรอย่างเงี้ย พอคนมันยังหวังมันยังมีกิเลสคนทำมันก็ทำ
อ้าวแล้วอย่างเงี้ยมันเท่ากับว่า คนที่เป็นวิญญาณที่ถูกดึงรั้งไว้เนี่ย
อืม
เขาสะสมความแค้นสะสมอะไรอย่างนี้ไว้ด้วยปะ
มันมีวิญญาณสองประเภท
อืม
วิญญาณที่ยินดี
อ่ะ
ยินดีที่จะทำเพราะว่าอยู่ตรงนี้ กูได้ลาภสักการะพอกูให้เขากูก็ได้
อ่า
ได้อะไรมั่งก็ไม่รู้นะแล้วแต่คนที่ใช้อ่ะ
อ่า
อันดับที่สองถูกบังคับ ถูกบังคับแบบ ไม่ยินดีอ่ะคือเคยเห็นวิญญาณทั้งสองแบบทั้งในรูปที่แบบยินดีและไม่ยินดี
อืม วิญญาณที่เขาบอกว่าเต็มใจที่จะอยู่กับ คนที่เขาไม่ได้เต็มใจที่จะอยู่อ่ะมันต่างกันยังไงบ้างแล้วเขาจะอยู่อย่างนั้นตลอดไปเลยไหมเอาคนแรกก่อนคนแรกเต็มใจฉันสมัครใจที่จะอยู่เราไปบูชาสรรเสริญเขาแล้วเขาบอกว่าแล้วอีกบอกว่าอยู่แล้วมันได้ลาภสรรเสริญเนี่ย
ลาภสักการะ
เออลาภสักการะเนี่ย
อ่า
เออ
เราเปรียบเทียบกับกับคนที่แบบ มันหลงในการ ในการได้รับการเป็นที่ยอมรับ
อืม
ได้เป็นที่เคารพเหมือนกันเลย กับผีกับวิญญาณที่แบบอยู่ดีๆกูตายไปแล้วมีคนมากราบไหว้กู
มันใครก็ไม่รู้
ใครก็ไม่รู้แต่พอมีอะไรแล้วก็เฮ้ยเนี่ยมาแล้ว
อืม
มาไหว้อีกแล้ว เอาขนมเอาน้ำอะไรมาไหว้มาถวายอีกแล้ว ไม่ว่าจะผีจะคน มันจะติดจริตอยู่เหมือนกันทั้งนั้นแหละที่แบบว่า กูได้รับการยกย่อง ได้รับการสรรเสริญ ยึดติดกับสิ่งเนี้ย
แล้วพอเขาอยู่อย่างเงี้ย เขาจะอยู่ตลอดไปหรือว่ามันถึงมันจะมีวาระที่เขาต้องไป
จริงๆ ถ้าเป็นวิญญาณที่ที่ถูกเรียกมาใช้ เราได้รับการ เอ่อลาภสักการะ อยู่จนกว่าบุคคลคนนั้นจะหมดศรัทธาจากสิ่งนั้นไป เออ แล้วสิ่งนั้น แล้วตัวเขาอะ ไอตัวเขาอะดวงวิญญาณเขามันก็จะเสื่อมไปเอง มันหมดแล้ว เพราะมันไม่มีอะไร โลกวิญญาณมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อน
อืม พอคนเลิกศรัทธาปุ๊บ
อืม
ก็จะจบ
จบ
จบลง พอหลังจากจบลงเขาก็ต้องไปใช้กรรมตามวาระที่เขาไป
ก็ขึ้นอยู่กับว่าวิญญาณนั้นตระหนักได้หรือเปล่า
อืม
ว่าโอ้ ไปดีกว่า หรือไม่จะอยู่อย่างนี้ติดกับตรงนี้อยู่จริงๆอ่ะโลกวิญญาณมันยังมีในช่วงเวลาที่มันยังสามารถคิดได้อยู่
อืม
ว่าเขาอยากจะพ้นจากตรงนี้
อืม
หรือยังอยากจะยึดอยู่กับตรงนี้
อืม
แล้วสุดท้ายมันก็กลายเป็นแบบอย่างที่พูดพูดกันว่าก็สายสัมภเวสี
อืม กำลังจะถามเลยว่า สุดท้ายแล้วแสดงว่าเขาจะกลายเป็นสัมภเวสีเหมือนที่เราพูดถึงเทปก่อนๆไหม
เพราะว่าตั้งแต่ตอนใช้ชีวิตที่เป็นมนุษย์ไม่มีอะไรให้ยึด
อืม
อืม คือถ้าสมมติว่าที่เขาบอกว่าวาระก่อนก่อนตายอะ ระลึกถึงคุณงามความดีเข้าไว้ ถึงคำสอนถึงพระพุทธเจ้า เวลาไปมันจะได้ไม่แบบ มันมีเส้นตรงแบบเนี้ย
ไม่หลงทางใช่ไหม อืม
เออ จะได้ไม่ออกซ้ายออกขวาจะไปก็ไปเลย
มีเลี้ยวได้
โอ้มี มัน มันไม่ใช่ว่า โอ้คนเนี้ยหมายมานี่แล้ว จะไม่มี challenge แยกซ้ายแยกขวาเลย มันอยู่ที่จิตของเราที่มันจะแบบแน่วแน่
โอ้ เป็นคนวอกแวกซะด้วยสิ
แค่ไหน
ทางเนี้ย
<laughs>
<laughs> เป็นคนวอกแวกง่ายซะด้วย อ่ะ มาถึงคนที่สองกันบ้าง ที่เขาไม่ได้เต็มใจ
อืม อันเนี้ยเจอบ่อย เจอวิญญาณที่แบบถูกกักขังไว้ ถูกสั่งให้ไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ เจอถึงขั้นว่า คนทำของอะ เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
หมายถึงอาจารย์หรือครูทำ
อืมอืม
แต่วิญญาณนั้นยังอยู่เลย ด้วยคำสั่ง ว่ามึงต้องอยู่
อืม
มึงต้องไปที่นั่น มึงต้องไปที่นี่
อืม
มันก็ มันก็เป็นกรรม คือวิญญาณพวกเนี้ยจะต้องมีกรรมเชื่อมกัน สัมพันธ์กับหมอผีหมออะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นมันคงแบบ ไม่มา วกวนกันอยู่แบบนี้
แล้วหมอที่เขาเสียชีวิตไปแล้วอะ เขายังสั่ง สั่งวิญญาณตนนี้ได้อยู่อีกไหม?
ในเชิงรูปธรรมมันอาจจะสลายไปร่างกายเขาตายไป
อืม
แต่เมื่อไหร่ที่อาคมนั้นมันศักดิ์สิทธิ์มากมันมีความเข้มขลังมากมันจะมีอายุของมันบางที่เอกเคยเจอว่ามันอยู่เป็นร้อยปีจนกว่าคาถาอาคมนั้นจะเสื่อมไปซึ่งสมัยก่อนน่ะ มันมันเข้มข้นมากๆจริงๆ
เกี่ยวเปล่าว่าเขาปฏิบัติ เขา หรือว่าเขามีการถ่ายทอดกันมา มันเลยแบบ
มันมีขั้นตอนมันมีขั้นขั้นตอนในการทำมีการใช้ของใช้อาคม
อือ ๆ
คือต้องบอกว่าคนที่ไม่ว่าจะเป็นจะเป็นทั้งสายขาวสายดำหรืออะไรอย่างเงี้ยการปฏิบัติเขายังไงเขาก็ต้องปฏิบัติแต่แค่มันต่างรูปแบบ จิตมันต่างกันรูปแบบมันต่างกันแต่มีความตั้งมั่นแน่วแน่มาก แต่สมัยเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นเพราะเมื่อก่อน ก็อยู่กันแต่ในใน
ในเออ
ห้องในตำหนักในอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้ชีวิตเดี๋ยวนี้แบบสั่งแก๊ปมาหิวก็สั่งมา
อา ๆมีตำหนัก เออ
แล้วก็มันมันมีอะไรให้วอกแวกตลอดสมัยก่อนมันไม่มี มันอยู่แต่แบบนั้นจิตใจมันมุ่งมันแน่วแน่อยู่กับสิ่งนั้น มันเลยแบบเข้มข้นเข้มข้นมากๆ
เราจะมีวิธีอะไรที่ปล่อยเขาได้ไหม จากอาคมที่เขาแบบ ถูกคำสั่งมาไว้แบบนี้
มีแต่แค่บางครั้งมันอาจจะมีพิธีกรรมบางอย่าง ที่พอจะช่วยได้ อืมแต่สุดท้ายแล้วอ่ะที่ ที่ดีที่สุดมันก็คือบุญ คือหากรู้หากเห็นหรือสัมผัสได้พยายามทำบุญและอุทิศให้เขาไปเรื่อยๆสิ่งที่มันติดอยู่เป็นสิบเป็นร้อยปีอ่ะมันไม่สามารถทำได้แค่ครั้งเดียวแล้วเขาจะหลุดจะพ้นไปได้มันก็ต้องอาศัยเวลาและบอกกล่าวเขาประจำว่าเออตรงนี้มันไม่มีอะไรให้ยึดให้ติดแล้วนะคือบางอย่างอ่ะคนอ่ะเวลาที่เขาเรียกว่า เอ่อด้อยอำนาจ แต่พอมีผู้มีอำนาจมาสั่งอ่ะมันเหมือนกับว่าเขาจะต้องอยู่ตรงนี้ด้วยคำสั่ง
อืม
คิดนอกกรอบไม่ได้นะหนีไม่ได้นะเพราะถูกสั่งมาว่าต้องอยู่ตรงนี้
อืม
มันก็เลยทำให้เขาอะจิตเขาเออไม่ได้กูไปไหนไม่ได้แต่จริงๆแล้วมันไปได้
อืม
เราต้องคอยบอกเขาเรื่อยๆ
ขอพูดถึงตามหลักวิทยาศาสตร์นิดนึง ล่าสุดเพิ่งอ่าน เพิ่งไปดูวิจัย เขาบอกว่าลองให้คนนึงอะมีอำนาจในการสั่งการให้คนเนี้ยทำในสิ่งที่มันไม่ได้มีอยู่จริงอะ
อืม
เพื่อเขาจะพิสูจน์ว่าคนเมื่อถูกมอบคำสั่งแล้วอะจะทำตามนั้นจริงไหม
อืม
ปรากฏว่าเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะที่ทำตามคำสั่งอย่างนั้นไปเรื่อยๆ ก็เลยนึกถึงกรณีนี้ขึ้นมาเลยว่าเออเนาะบางทีการที่เราไม่ได้มีอะไรยึดเหนี่ยวจิตใจขนาดนั้นน่ะพอมันมีคนสั่งให้เราทำอะไรเราก็จะต้องทำ
อืม
เหมือนแบบมุ่งที่จะทำอย่างนั้นน่ะต่อให้มันขัดในสิ่งที่ความเป็นมนุษย์จะต้องมีหรืออะไรเงี้ยก็
อืม
ก็ทำอ่ะเออ
อืมใช่วิญญาณมันก็คือมนุษย์ แต่มันแค่แบบ ก่อนตายหรือหลังตาย
อืม
มันมันเหมือนกัน มันไม่ใช่ว่า โอ้ยผีมันอย่างนั้นอย่างนี้ เหมือนกันเลย คนตาย คนที่อยู่เป็นอยู่อย่างเงี้ย
อืม
มีชีวิตแบบนี้ มีวิธีการคิดแบบนี้ ตายไปแล้วอะ จริตเขาวิธีการคิดของเขา มันก็เป็นแบบตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นผีอะ มันไม่ได้เหมือนกันไปหมด มันก็เหมือนคนอย่างพวกเรา ต่างคนต่างความคิด
เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วก็คือให้ทุกคนเราลองหาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจที่มันถูกต้องเนาะ
อืม
ไปในทางที่ถูกเพื่อที่เราจะได้ไม่วอกแวกไม่ไขว้เขวถูกอะไรดึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อย่างน้อยๆอ่ะ ชีวิตคนเราอย่างน้อยๆ เราต้องเห็นคุณค่าของตัวเอง
อืม
ศรัทธาในตัวเองว่าเราจะทำได้ ว่าเราจะทำดี มันถ้าเราไม่เริ่มต้นจากตัวเราเองอ่ะ เราจะหลงง่าย เหมือนคนนี้ว่าดีอ๋อดี คนนี้ไม่ดีอุ้ยไม่ดี
อืม
คือถ้าเรามีความเชื่อมั่น มีความศรัทธา รู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่ แล้วเราจะมีสติที่พอรู้ว่าอันเนี้ยพอเขาบอกว่าดี แล้วเราจะรู้ว่าดีจริงไหม มันจะหาเหตุ หาเหตุหาผล หาข้อพิสูจน์
วันนี้ทุกคนก็น่าจะได้ข้อคิดอะไรไปบ้างเหมือนกันเนาะเออจากวันนี้เดี๋ยวก็อยากให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องทางของเรานะคะ ชีเปิดชีเห็นชีเล่าทางช่องทาง Anatomy of Soul ค่ะทางนี้ได้เลยหรือติดต่อดูดวงทาง Facebook ส่วนตัวของคุณเป็นเอกได้เลยนะคะจองให้ทันนะคะทุกคน ตื่นเพื่อน <laughs> พร้อมนะ <laughs> โอเคครับ